เราจะเห็นนะคะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราเจอเคสที่มาขอความช่วยเหลือจากทางทีมข่าวค้นคนข่าวเนี่ย
ครับ
ครอบครัวที่ติดโควิดทั้งหมดเนี่ยบางครอบครัวก็จะมีเด็กเล็ก
ใช่
ห้าขวบบ้าง
ฮะ
อย่างล่าสุดเนี่ยนำเสนอไปเมื่อวันเสาร์ห้าเดือน
ใช่ มีเคสน้อง ห้า เดือนที่ติดอยู่เหมือนกัน หรือว่าแล้วก็มีเคสวันเสาร์มี
ใช่ค่ะ
ห้า เดือนด้วย แล้วก็มีเคสหนึ่งที่ผมเจอเมื่อวันอาทิตย์คือ
อืม
ลูกแฝดขวบครึ่งอย่างเงี้ย
ขวบครึ่งติด
สองคนอายุขวบครึ่ง
ติดโควิดทางบ้าน
อย่างเงี้ยฮะ
จะทำยังไงกับเด็กๆเหล่านี้นะคะอย่างล่าสุดเนี่ยเคสน้องห้าเดือนที่ติดโควิดทางบ้านไปนะคะทีมข่าวเราก็ได้ประประสานกับเพจเส้นได้ค่ะคุณผู้ชมให้การช่วยเหลือนะคะเขาอยู่ที่ชุมชนลำหินใต้ก็พบว่าอาการดีขึ้นนะแต่ปรากฏว่าที่ชุมชนเนี้ยชุมชนลำหินใต้เนี่ยผู้สูงอายุในชุมชนเสียชีวิตคาบ้านแล้วหนึ่ง
ฮะ โอ้โห
อาการน่าเป็นห่วงอีกหนึ่งเนี่ยเพจเส้นได้เขาก็เลยต้องเร่งนำถังออกซิเจนเข้าไปช่วยเหลือนะคะนอกจากนี้เนี่ยทีมเส้นได้กับสสสิริพงษ์รัศมีเขตหนองจอกก็ยังได้ร่วมกันทำการตรวจเชิงรุกให้กับคนในชุมชนเคหะฉลองกรุงด้วยนี่นะคะคุณผู้ชมประธานชุมชนมัสยิดยามีตุ้นมุตตะกีน
ยามีอุ่นมุตตะกีนฮะ
อ่าลำหินใต้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าคุณสมหวังมั่นคงค่ะเขาบอกกับทีมข่าวว่าเขาไปเจอคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนหลายหลังคาเรือนยังไม่สามารถที่จะระบุจำนวนได้ด้วยตอนแรกที่เขามาคุยกับเรานะคะซึ่งทางชุมชนเนี่ยยังรอผลการตรวจแลบอย่างเป็นทางการจากทางสาธารณสุขอยู่จะได้เอาผลเนี่ยไปขอให้คนที่ติดเชื้อเข้ารับการรักษาตัวตอนนี้หลายคนนะคะยังกักตัวอยู่ในบ้านล่าสุดเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตเสียชีวิตคาบ้านเลยอยู่ในชุมชนหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสี่ปีมีโรคประจำตัวคือเป็นเบาหวานแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายที่อาการน่าเป็นห่วงนะคะมีเด็กเล็กหลายรายติดเชื้อด้วยเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสมหวังค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็มีผู้ป่วยก็นับประมาณยี่สิบคนขึ้นนะครับยี่สิบคนขึ้นแล้วก็ที่ผมนับไว้นะมันมีสิบสามหลังแล้วตอนนี้สิบสามหลังที่ยังรอการรอเตียงรอรักษาอยู่ครับครับแล้วก็ที่ว่าวันศุกร์เนี่ยก็เจออีกสิบคนนะครับวันศุกร์ที่ตรวจที่ผ่านมานะครับเจออีกสิบคนนะครับก็ยังมียังมีเด็กนะครับแล้วมีผู้ใหญ่แล้วก็ก็มีเด็กก็ สามสี่หลังครับที่ยังเป็นอยู่แต่ก็รอเตียงตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อเมื่อขึ้นว่านะครับเสียชีวิตเป็นหนึ่งคนพอพบเชื้อวันศุกร์ก็นำไปฝังและไปโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็กลับมาบ่ายโมงก็ฝังเมื่อวานตามที่เป็นนี่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับในซอยนั้นสี่ห้าหลังนะครับก็อย่างเช่นถุงยางชีพหรือยาอะไรเนี่ยถามน้องเขาเมื่อวานผมไปตำรวจสามหลังเขาบอกยังไม่มียาอะไรเลย นะครับแล้วก็เตียงก็ยังไม่ได้ครับก็
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยทางทีมงานเพจเส้นได้ค่ะลงพื้นที่ไป เขาจะไปประเมินอาการของเด็กเล็กที่อายุ ห้า เดือนที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ
ครับ
รวมถึงไปดูอาการของคนติดเชื้อในชุมชนค่ะ โดยที่คุณภูวกรศรีเนียนนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้งเส้นได้เนี่ยหลังจากสำรวจในชุมชนลำหินใต้ก็ไปเจอ บอกว่าอาการของน้องที่อายุ ห้า เดือน รวมถึงเด็กรายอื่นๆในชุมชน คือดีขึ้นนะ พอไปดูแล้วเนี่ยพบว่าผ่านช่วงเวลาที่แย่ที่สุดมาแล้วหลังจากนี้ก็แนะนำกันนะคะ บอกว่าให้เข้า Home Isolation ซะ ต้องให้คนที่เป็นผู้นำชุมชนเนี่ยเร่งประสานกับสาธารณสุขในพื้นที่กันต่อนะคะ แต่ว่าจากการสำรวจข้างในชุมชน พอเขาไปดูรอบๆแล้วเนี่ยกลับไปเจอผู้สูงอายุอาการน่าเป็นห่วงอีกหนึ่ง ไปเช็คค่าออกซิเจน เริ่มที่จะตกแล้วแหละ
อ่า
ทีมเส้นได้ก็เลยแจ้งให้ประธานชุมชน เอาถังออกซิเจนจากสสสิริพงษ์เข้าไปช่วยเหลือในทันทีค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ร่วมก่อตั้งเส้นได้ค่ะ
ยังดีครับไปว่าค่าออกซิเจนแล้ว แต่ละคนก็มีค่าออกซิเจนที่ไม่น่าเป็นห่วง เท่าที่สอบถามดูอาการก็น่าจะรับเชื้อมาเกือบสิบวันละอย่างน้อยสิบวันละเพราะเขาผลตรวจเป็นสิบวันละ เขาผ่านช่วงที่แย่ที่สุดไปแล้วกำลังดีขึ้น ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ถือว่าร่างกายฟื้นตัวได้เอง สู้กับโรคได้เอง เท่าที่สอบถามนะครับ นอกจากกินยาลดไข้ทั่วไปยาฟ้าทะลายโจร ก็มีไปซื้อยาขยายหลอดลมมาจากการแนะนำของอาจจะเป็นแพทย์ส่วนตัวอะไรกันมา ก็ทำให้ทุกคนมีอาการไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ที่น่ากังวลก็คือว่า เขายังไม่ได้เข้าสู่ระบบ การเฝ้าระวังรักษาตัวที่บ้านอย่างจริงจังจากทางรัฐ สอบถามมาแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าผลตรวจเป็นแอนติเจนก็เลยยังก้ำกึ่งที่จะได้เข้าระบบนะฮะกลายเป็นว่ากลุ่มที่เรามาดูเนี่ยที่เป็นที่ถูกที่ถูกบอกให้มาเนี่ยเป็นเด็กไม่น่าเป็นห่วง แต่กลับมีอีกหลังหนึ่งที่อันนี้น่าเป็นห่วง เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในหมายการเดินทางของเรา แต่มันอยู่ใกล้เคียงเราก็เดินไปดู ก็ปรากฏว่าในชุมชนซอยข้างๆกัน กลุ่มบ้านตรงนั้น เห็นว่ามีเสียชีวิตเมื่อวานหนึ่งคน และในบ้านหลังเดียวกันก็มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะฮะก็เป็นวัยผู้ใหญ่น่าจะสี่สิบกว่า ก็นอนอยู่ปรากฏว่าผมก็เข้าไปพูดคุยก็ไม่ค่อยตอบสนองในการพูดเหมือนเหนื่อยมากนะอันนี้เป็นห่วงครับ ยังดีครับ
อืมในชุมชนเนี่ยเนาะพอมีติดแล้วอะไม่มีทางที่จะเป็นบ้านเดียวเลยอะ
ใช่ฮะ คือ เขาใช้ชีวิตใกล้ชิดกัน
สภาพของเขาอะ เออ
นะฮะ แล้วถ้าเป็นเดลต้าที่ระบาดอยู่ในกรุงเทพมหานครซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ด้วยเนี่ย
อืม
มันติดกันง่าย
นั่นสิ
เออ
เนี่ยพอลงพื้นที่ไปนะคะเจอสสสิริพงษ์ที่เขาบอกว่าประสานถังออกซิเจนใช่ไหมคะก็เลยไปถามค่ะคุณผู้ชมไปพูดคุยกับสสสิริพงษ์รัศมีเขตสิบเจ็ดหนองจอกนะคะก็พูดถึงสถานการณ์ในเขตหนองจอกเนี่ยบอกว่าหนองจอกมีคนเสียชีวิตคาบ้านพักเป็นผู้สูงอายุ ราวๆสองราย แล้วก็มีคนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เรียกว่าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน โรงพยาบาลในพื้นที่ก็เต็มด้วย ตอนนี้เนี่ยเขาสั่งซื้อถังออกซิเจนเพื่อให้การช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ในบ้านพักแล้วก็อาการน่าเป็นห่วง นอกจากนี้ค่ะในชุมชนยังพบปัญหาการรอผลตรวจเป็นระยะเวลานาน ไปตรวจแล้วแหละ แต่ผลมันไม่ออกสักที ผู้ป่วยอยากจะเข้าถึงการรักษาก็ช้าไปอีก เดี๋ยวลองฟังเสียงสสสิริพงษ์ค่ะ
สถานการณ์ในพื้นที่หนองจอกตอนนี้มันแรงขึ้นทุกวันเลยครับ เมื่อวานนี้ก็มี เสียชีวิตคาบ้านหนึ่งคน นะครับที่ชุมชนลำหินใต้ และเมื่อวันซืนนี้ก็มี เสียชีวิตคาบ้านหนึ่งคนที่ชุมชนสุเหร่าสาลาแดงพื้นที่เขตหนองจอก นะครับ ยอดปริมาณการติดเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับในขณะนี้ในพื้นที่เขตหนองจอก ปัญหา ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ในพื้นที่เขตหนองจอกก็คือผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง เด็กนะครับแล้วก็คนที่มีท้องแก่ๆนะครับจะหาสถานที่รักษาตัวไม่ได้ เนื่องจากเตียงโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์เขตหนองจอกหรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเตียงจะเต็มเกือบทั้งหมด เพราะนั้นคนที่เสียชีวิตทั้งสองรายที่ผ่านมานะครับตอนดึกๆเนี่ยเพราะว่านะครับไม่มีเตียงที่จะรองรับ นะครับก็เลยเสียชีวิตคาบ้าน เป็นเป็นสิ่งที่ต้องต้องเร่งด่วนที่จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็ได้มีการประสานสาธารณสุขสี่สิบสี่ นะครับ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็นำปัญหาไปแล้วก็มามีการวิเคราะห์ปัญหาและพยายามที่ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ นะครับเบื้องต้น วันนี้เนี่ยผมได้มีการจัดซื้อถังออกซิเจน นะครับเพื่อไว้ช่วยเวลาดึกๆสำหรับคนที่หายใจไม่ออกหรือขั้นที่แบบหนักนะครับสีเหลืองแก่หรือว่าสีแดง นะครับอันนี้ก็มีการเตรียมการไว้เบื้องต้นแล้วแต่ในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมมากมาย สถานการณ์
ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะคะ จริงๆ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมเส้นด้ายกับคุณสิริพงษ์ลงพื้นที่ไปทำการตรวจโควิดเชิงรุก ก็คือใช้ชุดตรวจเร็วเนี่ยแหละ ให้กับคนในชุมชนเคหะฉลองกรุงนะคะ เขาตรวจเนี่ย สี่สิบ คน
ฮะ
ผลออกมาเป็นบวกเท่าไหร่รู้ไหมห้า
โอ้โห
สี่สิบ เจอห้า
สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เยอะนะ
อันเนี้ยแล้วจะยังไงต่อ
ครับก็
เออ
<coughs> ฟังข่าวนี้แล้วก็รู้สึกแปลกๆนะท่านผู้ชมคุณนรินทร์
ค่ะ
เมื่อก่อนเราซื้อ หน้ากากอนามัยแจก
ค่ะ อืม
ซื้อเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์แจกวันนี้สสสิริพงษ์ต้องสั่งซื้อถังออกซิเจนให้คนในพื้นที่
ใช่
แปลว่าสถานการณ์มันยิ่งมายิ่งไปเลยเนี่ยนะครับ
อืม